<laughs> เขาไม่รู้เลยว่า ลาภสักการะของพระเทวทัตขนาดไหน ลาภสักการะของผู้ที่ อวดอุตริมนุษยธรรมในสมัยพุทธกาลขนาดไหน แม้แต่พุทธเจ้าจึงไปกินข้าวเด่นมา โมคคัลลาสารีบุตรผอมโซ แต่พระอวดอุตริมนุษยธรรมพระเรื่อยๆซ้ำๆกลับได้ดิบได้ดี ทั้งที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ลองคิดดูสิ นั่นเป็นอุทาหรณ์สอนใจของพวกเรา นี่จึงจมไปจมไปจมไป ชาวพุทธเหล่านี้จมไปไหนจมลงนรกแทบทุกขุม แล้วแต่เจตนาว่าใครจะไปลงจุดไหนนะ คือเจตนาตรงนี้หลวงปู่หมายถึงเจตนาในการ ทำขึ้นช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ เจตนาช่วยครูบาอาจารย์ที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยนะเป็นเจตนาประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เราต้องเข้าใจด้วย อาบัติเล็กๆน้อยๆก็คือพระพุทธเจ้า การทำสังคายนาแต่ละครั้งในสมัยพุทธกาลนี่ในสมัยหลังพุทธปรินิพพานมีแต่พระอรหันต์ล้วน มีเหลือพระอรหันต์ที่จะไปขุดดินดาหญ้า มีเหลือพระอรหันต์ที่จะไปกินข้าวทุกเวลา มีเหลือพระอรหันต์ที่จะผิดธรรมผิดวินัย เล็กๆน้อยๆจะเก็บกรรมไว้หมด ที่เราพูดเราไม่ได้ไปมาจับโยงครูบาอาจารย์รูปหนึ่งรูปใดนะ เราพูดเป็นกลางที่สุด อย่างนั้นก็พังหมดพังหมดดิ